หยุดทำสิ่งนี้นะครับ ถ้าไม่อยากให้ชีวิตย่ำแย่ติดหล่มเหมือนเดิม สิ่งนี้ก็คือนิสัยครับที่เราทำกันโดยอัตโนมัติ โดยไม่ได้ตั้งใจทำจนชินครับ ซึ่งมันทำร้ายตัวเราเป็นโทษกับเราครับ บางทีนำภัยมาสู่เราด้วยครับ นิสัยที่ว่านี้ก็คือการบ่นครับ เมื่อเราบ่นเท่ากับว่าเราได้สูญเสียประโยชน์เสียคุณค่าจากตัวเราไปครับ เสียอะไรบ้างครับ ที่แน่ๆคือเสียอารมณ์ครับ เสียเวลา เสียความคิด เสียความจดจ่อในการทำสิ่งที่มีคุณค่ามีประโยชน์ครับ ฉะนั้นเราต้องกำจัดนิสัยชอบบ่นขี้บ่นครับ และวิธีที่เยี่ยมกว่าการลดละเลิกคือ การพลิกการย้ายความคิดไปคิดไปพูดในสิ่งที่เราอยากเป็นอยากมีอยากได้ครับ แต่ถ้าการเลิกบ่นพลิกความคิดแบบนี้มันยากนะครับ ผมมีเทคนิคแนะนำในการเลิกบ่นครับ คือการปรับโทษตัวเองครับ เช่นการปรับเงินตัวเองครับ ถ้าเราบ่นเมื่อไหร่ปรับเงิน 50 บาท 100 บาท หยอดสะสมไว้ครับ หรือว่าอดกินอาหารอดกินเครื่องดื่มของหวานครับ หรือถ้าซาดิสหน่อยก็ใช้ยางข้อมือหนังยางหลายๆเส้นครับ ใส่ข้อมือไว้นะครับบ่นเมื่อไหร่ก็ดีดสัก 20 ที 50 ทีครับ เท่านี้เราก็จะกำจัดนิสัยลบๆของเราไปได้อันหนึ่งแล้วครับ ขอให้ทุกท่านมีชีวิตที่ดีๆขึ้นนะครับ